mindset ของคุณมันต้องสูงกว่าเขาครับ ไม่ใช่เขาสูงกว่าฉันเขาเนี่ยโอ้ คุณพระดูหล่อดูดีดูเท่ดูสวยดูงามมีชื่อเสียงมีสังคมสวยกว่าเราหล่อกว่าเราต่างๆพวกนี้ครับ คุณจำไว้นะครับ ถ้าเขาเซนได้ว่าคุณเนี่ย ไปยกเขา แล้วเขารู้สึกว่าคุณปฏิบัติกับเขาเหมือนกับเราเป็นทาสเขาหรือเหมือนกับเราต้องวิ่งไล่ตามเขาตลอดเวลาเขาจะยิ่งได้ใจและกักคุณเอาไว้ในความสัมพันธ์ คำถามคือวันนี้ mindset ของคุณเป็นแบบไหนครับ mindset ของคุณนี่นะคุณลูกศรมันอยู่เลนบนครับและ mindset ของเขามันอยู่เลนล่างครับ คุณต้องมี mindset ว่าฉันเหนือกว่าเขา ไม่ใช่เขาเหนือกว่าฉันคุณต้องมี mindset ว่าเขาต้องเป็นคนง้อฉันไม่ใช่ฉันไปง้อเขาครับแต่ดูเหมือนวันนี้เนี่ย หลายๆคู่เนี่ยนะครับเราจะเป็นคนที่อยู่ด้านล่างมากกว่าครับและเรารู้สึกว่าเอ้ยเขาเหนือกว่าเราครับ คนบางคนเนี่ยกินไม่ได้ นอนไม่หลับครับ คนบางคนเนี่ยซึมเศร้าท้อเฟลเจ็บปวดใจทรมานใจที่เขาไม่ชัดเจนที่เขาหายไปที่เขาบล็อกไปต่างๆพวกนี้ คำถามคืออันนี้ mindset เราเหนือกว่าหรือเปล่าเปล่าครับ อันนี้ mindset ของเราคืออะไรครับ เรารู้สึกว่าเขามีค่ามากกว่าเรารู้สึกว่าเราสูญเสียเขาไปไม่ได้เรารู้สึกว่าเอ้ยกลัวไม่เจอคนที่ดีกว่านี้อีกแล้วเรารู้สึกว่าเอ้ยกลัวไม่เจอคนที่หล่อกว่านี้อีกแล้วเรารู้สึกว่าเฮ้ยกลัวไม่เจอคนที่สวยกว่านี้อีกแล้วเรารู้สึกว่าเอ้ยกลัวไม่เจอคนที่เด็กแบบนี้อีกแล้วเฮ้ยกลัวรู้สึกว่าไม่เจอคนที่รวยแบบนี้อีกแล้วกลัวว่าเออไม่เจอคนที่อบอุ่นแบบนี้อีกแล้วครับ เมื่อไหร่ก็ตามแต่ที่คุณมี mindset ที่ไม่เคยมั่นคงกับคุณค่าของตัวเอง แต่ไปมั่นคงกับคุณค่าของอีกฝ่าย คุณเสร็จครับ ยังไงก็ตามแต่ครูคมชัวร์ว่าเขาไม่มีทางชัดเจนกับคุณและไม่มีทางเปิดตัวคุณครับ เพราะเขาเส้นได้ครับว่าคุณด้อยกว่าเขาครับเขาเส้นได้ครับว่าคุณง้อเขาครับเขาเส้นได้ครับว่าคุณขาดเขาไม่ได้ครับเขาเส้นได้ครับว่าคุณเนี่ย ยกให้เขาสูงกว่าเราครับ วันนี้มีหลายหลายเคสมากนะครับ inbox มาหลังบ้านโอ้โหนะครับหนูเนี่ยนะซึม hurt มากเลยค่ะตอนนี้นะครับแล้วก็พิมพ์ระบายใหญ่มานะครับพิมพ์ระบายมาที่ไลน์แอดครับ แต่ผู้ความตอบกลับคำเดียวผลลัพธ์ที่ดีสุดที่ต้องการคืออะไรนะครับไม่ต้องมาระบายทั้งสิ้นไม่ต้องสาธยายว่าโอ้นะครับตีกันยังไงต่อยกันยังไงชกกันยังไงด่ากับแม่มันไหมตบกับแม่มันไหมตบกับพ่อมันไหมด่าพ่อมันไหมนะครับหรือว่าอะไรก็ตามแต่ที่ที่มันผ่านมาแล้วอะ เพราะครับยิ่งคุณเล่ามากเท่าไหร่นะครับ มันยิ่งบ่งบอกว่า mindset ของเรานี่เราแคร์เขามากเกินไปครับคุณให้ค่ากับสิ่งไหนมากเกินไปสิ่งนั้นจะเล่นตัวกับคุณครับ ให้ค่าคนอื่นมากกว่าให้ค่าตัวเอง ยังไงก็ตามแต่ คุณไม่มีทางมีค่าในสายตาของเขาครับ mindset มันต้องเหนือกว่าตั้งแต่แรกครับ จำไว้ครับ คนอยากได้ ของมีค่าอยากได้คนที่มีค่าคนอยากได้คนที่คนอื่นมันแย่งกันคนอยากได้คนที่คนอื่นเขาใฝ่ฝันและปรารถนาครับ เราอยากได้คนที่เอ้ยนะครับมันไม่มีใครเอาแล้วนะครับแล้วมันเฮ้ยนะครับ หน้าตาของมันอย่างกับผีดิบเปรี้ยวมะนาวเงี้ยนะครับ คนมันก็ รู้สึกว่ามันไม่บาย คนอยากได้ของที่มีค่าครับถ้าครูคมให้คุณเลือกครับนะครับวันนี้ระหว่างก้อนหินหนึ่งก้อนกับทองสิบบาทให้ฟรีๆคุณเลือกอันไหน เลือกทองนะครับวันนี้ครูคมให้คุณเลือกครับรถกระบะนะครับเก่าๆกับ บี เอ็ม ดับเบิลยู ซีรีส์เจ็ดรุ่นใหม่เลยให้แบบฟรีๆเลือกอะไรครับเลือก บี เอ็ม ดับเบิลยู ครับ ถ้าวันนี้ครูคมให้คุณเลือกครับมือถือยี่ห้ออันหนึ่งนะครับอันโนเกียนะครับผ่านมาตั้งแต่ยุคเก้าสิบนะครับ กับ อันเนี้ย iPhone ตัวใหม่เลย คุณจะเลือกอะไรครับให้แบบฟรีๆเลยเลือก iPhone ตัวใหม่ครับ เพราะอะไรครับเพราะโดยธรรมชาติมนุษย์อยากได้ของที่มีค่าวันนี้พอคุณไม่ตระหนักถึงคุณค่าของตัวเองแต่คุณไปตระหนักถึงคุณค่าของเขาพอคุณไปโฟกัสที่คุณค่าของเขาคุณไม่มีเวลามานั่งโฟกัสคุณค่าของตัวเอง คุณจะใช้เวลาทั้งหมดในการเข้าไปส่องเอ๊ะเฟซบุ๊กของมันอะไรนะ TikTok ของมันอะไรนะเอ๊ะบัญชี account ของมันอะไรนะเอ้ย แย่จังเลยว่ามันปิดสาธารณะฉันส่องมันไม่ได้เฮ้ยรู้สึกท้ออีกแล้วนะครับฉันจะต้องไปหาเพื่อนของมันแล้วก็เข้าไปส่องดีกว่านะครับนู่นนี่นั่นต่างๆเขาไม่มีทางชัดเจนกับคุณครับ ถ้าคุณไม่โฟกัสที่คุณค่าของตัวเองแต่ว่าไปโฟกัสแต่คุณค่าของเขาครับจงจำไว้อย่างหนึ่งอย่ามองแมวจนกลายเป็นเสือ เขาก็ไม่ได้มีคุณค่ามากกว่าเราครับ เขาก็ไม่ได้มีคุณค่าดีเลิศไปกว่าเราครับ เราทุกคนคุณค่ามันเท่ากันครับมันมีผมเรามีผมมันมีหูเรามีหูมันมีตาเรามีตามันมีปากเรามีปากมันมีมือเรามีมือมันมีขาเรามีขามันมีหัวใจเรามีหัวใจมันมีไส้เราก็มีไส้ครับนะมันมีตับเราก็มีตับเรามีทุกอย่างเหมือนกันคุณค่าเท่ากัน ที่เขาไม่ชัดเจนกับคุณเพราะคุณค่าของเขาเขารู้สึกว่าเขาเหนือกว่าครับ และเราเองก็ดันไปรู้สึกว่าเขามีคุณค่ามากกว่าครับ เขาไม่ได้มีอะไรวิเศษเลิศเลอไปกว่าเราครับคนเราคุณค่ามันเท่ากันครับคุณน่ะไปยกให้เขาเหนือกว่าเราเอง ความคิดของตัวเองครับ พอคุณไปมองแมวจนกลายเป็นเสือนะครับมันก็คือแมวเมี้ยวเมี้ยวนะครับแต่คุณกลายเป็นว่าคุณไม่รู้สึกว่าเฮ้ยนี่เขาคือเสือนะครับโอ้เขาเขาเหนือกว่าฉันเขามีตัวเลือกมากกว่าฉันนะครับฉันคงจะเลือกใครไม่ได้อีกแล้วตอนนี้ฉันแก่แล้วฉันมีลูกติดแล้วหาร้อยแปดพันเหตุผลเพื่อมาด้อยค่าตัวเองครับ มีแต่ loser ครับที่ทำแบบนี้ครับ winner คนที่ชนะเขาไม่ได้คิดแบบนี้ครับ คำถามคือวันนี้คุณมองแมวจนกลายเป็นเสืออยู่หรือเปล่า
ถ้าคุณเป็นคนหนึ่งที่อยากให้แฟนรักคุณคนเดียว คุณเป็นคนหนึ่งที่ไม่อยากที่จะต้องทักไปก่อน โทรไปก่อน วิ่งไล่ตามตลอดเวลา หรือต้องตามจี้ตามจิกคอยหวาดระแวงว่าเขาจะรักเราหรือเปล่า หรือว่าเขามีมือที่สามหรือเปล่า แต่คุณต้องการให้เขาโฟกัสอยู่ที่คุณคนเดียว ครูคมเคยสอนเนื้อหาทั้งหมดไว้ในคอร์สคุมสมองแฟนครับ ซึ่งคอร์สนี้เนี่ยต้องบอกว่าเป็นจิตวิทยาสายมืด เป็นสาย dark นะครับ เป็นเป็นจิตวิทยาที่ควบคุมความคิดของผู้อื่นโดยเฉพาะ หรือว่าเป็นการมีอิทธิพลต่อความคิดของแฟนโดยเฉพาะ เพราะงั้นเนี่ยคุณไม่ต้องห่วงเรื่องของการที่เขาจะมีกิ๊กหรือเปล่า มีมือที่สามหรือเปล่าต่างๆ เพราะการลงมือทำของเขาทั้งหมดคุณได้ควบคุมที่วิธีคิดของเขานั่นเองนะครับ เพราะงั้นเนี่ยคอร์สนี้เนี่ยมีผู้เรียนมากกว่า ห้าร้อยเก้าสิบ ท่านนะครับ โดยคอร์สนี้เนี่ยราคาเต็มอยู่ที่ ห้าพันห้าร้อยเก้าสิบ บาทครับ เป็นการเรียนผ่านคลิปวิดีโอทบทวนซ้ำได้ตลอดชีพ และเข้าเรียนเวลาใดก็ได้ครับ สมัครแล้วสามารถเข้าเรียนได้ทันทีครับ โดยคอร์สนี้จะมีเนื้อหาอะไรบ้างนะครับ หนึ่ง เช่น วิธีการควบคุมคนใจแข็งนะครับ คนที่ง้อยากๆต่างๆพวกนี้นะครับ จะมีวิธีการทำไงดีให้พวกใจแข็งเนี่ยต้องยอมอ่อนโอนเอ็นนะครับ เมื่ออยู่ใกล้คุณนะครับ หรือการควบคุมแฟนอีโก้ พวกที่อยากเอาชนะคุณต่างๆพวกนี้ครับ พวกที่ปากแข็งหรือว่าต้องมีการถกเถียงกันอยู่ตลอดเวลา คุณสามารถทำให้เขาไม่วางอีโก้กับคุณ หรือว่าไม่ตั้งกำแพงต่อสู้กับคุณนะครับ หรือความลับที่คนเจ้าชู้ ใช้หลอกเหยื่อ คุณสังเกตไหมครับว่าทำไมคนเจ้าชู้ถึงมีเสน่ห์นะครับ พวกคาสโนวา คาสโนวี ทำไมคนเหล่านี้ถึงมีเสน่ห์ ทำไมคนเหล่านี้ถึงมีแต่คนอื่นวิ่งไล่ตามเขาตลอดเวลา ความลับหนึ่งในนั้นคือเขาสามารถควบคุมความรู้สึกหรือว่าความคิดของผู้อื่นได้ครับ เขาสามารถมีอิทธิพลต่อความคิดของผู้อื่นได้ครับ เขาเลยเป็นคนที่มีเสน่ห์และมีแต่คนวิ่งเข้าหาตัวของเขาครับ เพราะงั้นเนี่ยการเรียนคอร์สเนี้ยนะคุณก็จะได้เทคนิคนี้ไปด้วยนะครับ หรือการคุมจิตใต้สำนึกให้แฟนยอมคุณทุกอย่าง คุณรู้ไหมครับว่าทำไมคนบางคนหลงมือที่สามหัวปักหัวปั๊มมือที่สามก็ไม่ได้สวยไม่ได้รวยไม่ได้เปย์เหมือนเราด้วยซ้ำ บางทีมันก็ไม่ได้ support เหมือนเราด้วยซ้ำ แต่ทำไมแฟนของคุณยังหลงมือที่สามครับ เพราะจริงแล้วมันมีจิตวิทยาการทำให้จิตใต้สำนึกเนี่ยยอมหรืออยากตอบแทนบางอย่างที่คุณไม่รู้ครับนะครับ และเทคนิคอีกอันคือการมีอิทธิขอไปการมีอิทธิพลต่อสมองแฟน คุณรู้ไหมครับว่าอะไรบ้างที่ทำให้เรามีอิทธิพลต่อสมองของแฟนนะครับ เพราะเนี่ยอันนี้จะเป็นจิตวิทยาสายมืดครับ จะเป็นสาย dark ทั้งหมดเกี่ยวกับศาสตร์ของการควบคุมความคิดของมนุษย์นะครับ เพราะงั้นเนี่ยโปรพิเศษหากใครที่ดูคลิปนี้นะครับครูคมให้โปรพิเศษอยู่ที่ เก้าร้อยเก้าสิบ บาทครับนะสิทธิพิเศษเฉพาะ สิบ ท่านแรกที่ capture คลิปนี้นะครับ ส่งไปที่ ไลน์ แอด at Love underscore ตองเก้านะครับ หรือ แอดอันนี้นะครับ แล้วก็แจ้งแอดมินขอรับสิทธิพิเศษครับ บอกได้เลยครับ ความรักหากคุณไม่สามารถควบคุมสมองของอีกฝ่ายได้ คุณก็ต้องวิ่งไล่ตามเขาไปตลอดทั้งชีวิตครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ